ขี้เหนียวกับประหยัดต่างกันยังไงครับ อืม อันเนี้ยผมพูดในมุมส่วนตัวแล้วกันเนาะ ผมมีความรู้สึกอย่างนี้ครับว่า เวลาเราเห็นใครสักคนหนึ่ง เอา เอายุคผมก่อนนะ เอายุคผมก่อน เวลาเราเห็นใครสักคนหนึ่งละเอียดยิบ ละเอียดยิบกับเรื่องเงินเงินทองทอง คิดเยอะ คิดแยะ อ่า ดูไม่ค่อยกล้าใช้ นะ ดูไม่ค่อยกล้าใช้เงิน ทั้งๆที่ เออเหอ แกก็มีเก็บซะเยอะซะแยะขนาดนั้น ปะโถเอ้ย ใช้สักหน่อยดีวะ ฮึ นะฮะ เราก็เป็นห่วงเป็นใยกับเงินของชาวบ้านเขาเหลือเกิน นะ เป็นห่วงเป็นใยกับนิสัยเขา บางคนก็ไปกระแทกเขาด้วยนะ ขี้เหนียวขนาดเนี้ยจะเก็บไว้ไหนวะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้ ถูกไหมฮะ เออ สู้กูตอนนี้ไม่ได้ ยังไม่ตายและไม่มีให้เก็บไว้ด้วย <laughs> นะฮะ คือมันเป็นคำในยุคเก่าอะ ผมใช้คำนี้ได้ไหม ที่ผมจะเล่ามาทั้งหมดมันคือคำในยุคเก่า ความหมายของผมคือผมไม่เห็นสนใจเลย เราอย่าไปสนใจว่าใครจะว่าอะไร ใครจะว่าเราขี้เหนียว ใครจะว่าเราตระหนี่ ใครจะว่าเราเป็นคนมัธยัสถ์ดีเนอะ เป็นคนประหยัดดีเหลือเกิน ผมคิดว่าขอว่าคนเราเนี่ยฮะ ถ้าเรามีกินมีใช้ แล้วก็มีเหลือเก็บได้ ใครจะเรียกวิธีการจัดการกับเงินของเราว่าอะไร ก็ชมเถอะครับ นะฮะ ชมไม่ได้แปลว่าเชียงใหม่นะครับ แปลว่าช่างแม่งเถอะครับ สุดท้ายแล้วคนที่มีความสุขก็คือตัวเราเอง ความหมายคือ เฮ้ย ผมก็เคยเจอนะฮะ คนที่เขามีความรู้สึกว่าเวลาเขาใช้เงินเขาไม่มีความสุข เขากลัวมันจะหมดไป แต่พอไปนั่งดู เออ เขาก็ไม่ใช่ว่าไม่กินไม่ใช้จ่าย เขาก็กินก็ใช้จ่ายของเขา นะ แต่เขามีความสุขที่จะบริหารเงินแบบนั้นน่ะ นะ คือถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยนะครับ สมัยที่โค้ชหนุ่มแบบแม่งเป็นคนที่แบบยุ่งเรื่องชาวบ้าน เราก็จะไปวิพากษ์วิจารณ์เขา แต่พอมาดูปุ๊บ เออ โลกเรามาถึงจุดนี้ เราต้องเคารพความเป็น เอ่อ ปัจเจกเนาะ ความเป็นส่วนบุคคลของแต่ละคนเขาอะ เขาก็แฮปปี้ของเขาอย่างนั้น เรา เราจะไปยุ่งอะไรกับเขาแล้วเนี่ย นะฮะ เพราะฉะนั้นใครจะว่าเราอะไรอย่าไปแยกกันเลยฮะ แล้วก็สุดท้ายแล้วการที่ไปถกเถียงกันว่ากูไม่ได้ขี้เหนียวเว้ย กูแค่ประหยัด มันเป็นการถกเถียงที่เสียเวลา แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับการจะมาหานิยามตรงนั้น นะฮะ เอามือจับใจเราดีกว่านะว่าเราใช้ชีวิตแบบนี้เรามีความสุขดีเนาะ กินใช้แม่งเรียบเลยครับโค้ช ไม่มีเหลือเก็บเลย แล้ว แล้วมีความสุขจริงใช่ไหม ไม่ได้ทุกเวลาที่ขาดใช่ไหม ไม่ได้ทุกเวลาที่ขาดแคลนเนาะ อ่า ถ้าไม่ทุกเวลาที่ขาดแคลนก็เรื่องของมึงนะ ถูกไหม แต่ถ้ามึงทุกเวลาที่ขาดแคลน อันนี้ก็ไม่ใช่นะ โอเค กินใช้บ้างครับ แต่อยากเก็บมากกว่า มีความสุขใช่ไหม ถ้ามีความสุขก็เรื่องของคุณเลยนะ คุณทำไปเลยนะ นะครับ คือหลังๆผม ไม่รู้มันเริ่มแก่หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เริ่มแบบไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับชีวิตชาวบ้าน <laughs> ชีวิตชาวบ้านเขามาก เราไปนิยามเขา หรือไปนิยามไปอยู่ หรือ หรือเราเอาตัวเองไปอยู่กับ ไปมีความสุขหรือมีความทุกข์ภายใต้นิยามที่มันไม่มีผิดมีถูกอะ นะ ไม่มีผิดมีถูกอะนะครับ นะ โอเค